สวัสดีครับพบกับเชนเช่นเคยนะครับวันนี้เชนอีซูซุอยุธยาออกง่ายนะครับก็จะมาส่งมอบรถเป็นคันที่2ของวันนี้นะอันนี้นะครับมาส่งมอบรถกับขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับอันนี้พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนิดนะคะตอนนี้ประกอบอาชีพคือเป็นธุรการโรงเรียนค่ะ
เจอเชนในทางไหนพี่
เจอทางเพจนะคะแล้วคราวนี้ก็มาหาที่ศูนย์
ครับ การดูแลและบริการของเชนเป็นไงบ้างครับ
ติดต่อง่ายพูดคุยง่ายแล้วก็มีเวลาปรึกษาตอนไหนนี่ตอบปัญหาได้หมด
ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหม
ผ่านง่ายมากไฟแนนซ์ <laughs> คือไปถึงบ้านเลยค่ะทำไฟแนนซ์
อันนี้มาออกรถรุ่นตัว Cab 4 Highlander รุ่น 4 ประตูนะเป็นตัว LDA นะครับโปรการดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 บาทนะก็ฝากพี่ๆที่ติดตามเชนอยู่นะครับสามารถสอบถามหรือ add ไลน์มาคุยกับเชนได้หรือที่เพจเชนอีซูซุโรจนะอยุธยาออกง่ายนะหรือที่เบอร์ 0897656343 นะฝากกดไลค์กดติดตามมันด้วยนะครับติดขัดตรงไหนสอบถามข้อมูลกันได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้เชนและพี่นิดแล้วพี่เบ่านะครับขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ